นะเป็นช่วงว่างระหว่างบุญ
สวัสดีครับสองแสบ ชมงานวัดหลักสามนะครับงาน
นะจะได้ทำบุญจะได้สร้างกุศลเป็นมงคลแห่งชีวิต
ลอยกระทงครับ
วันนี้มีโอกาสแล
บรรยากาศสดๆถ่ายให้ดู
้ว นะเป็นวันสุดท้ายปลายบุญ นะที่คณะศรัทธาพี่น้อง คณะศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน ขออนุโมทนา แด่คุณทวัชชัยคุณนิตยาปิติวัฒนชัย ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัดหลักสามอีก
ตอนนี้กำลังเดินไป ที่ลอยกระทงนะครับ ด้านหลังวัดหลักสามนะครับ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท ขอประกาศอนุโมทนานะ เออทำบุญกันได้เรื่อยๆนะช่วงนี้จะได้มอบไมค์สายสวรรค์ให้พระคุณเจ้าได้รับช่วงประชาสัมพันธ์ เป็นลำดับต่อไปก็ขออาราธนานิมนต์
ครับสามใบจ้าร้อยหนึ่งมาเลยครับ
อ่าขอขอบใจ
ใบจ้าสองใบร้อยครับต่อเลยจ้าเอาสองใบร้อยมา
ขอบคุณ นะโฆษกเสียงทอง เสียง สาริกา
เอาก็ให้เหมือนกันเออสามใบหนึ่งร้อยเลยครับ
ไพ เราะ
ฮะ
เชิญครับ
ผมฟังแล้วสบายใจผมฟัง
หยอดเลยครับ
แล้วชื่นใจคนเราฟังแล้ว
หยอดได้เลยไม่ต้องให้กรรมการเนาะเออกรรมการรับตังค์ไม่เป็นใช้ตังค์ไม่เป็นเออ
เข้าใจ ก็ไม่รู้บางทีบางที่เขาก็
อาเชิญครับหยิบได้เลยนะครับเอาโอ้โหนี่ท่านเลยอีกร้อยให้อีกให้อีกร้อยหนึ่งเอาหยอดเลยครับอธิษฐานแล้วก็หยอดเลยจ้า
รู้จักรู้ก็ ที่ทั้งหมดของพระคุณ
ด้านหลังวัดเป็นคลองภาษีเจริญนะครับ
ครับใบเดียวสี่สิบนะครับ
มีที่ลอยกระทงนะครับผม
ใบเดียวสี่สิบ สามใบอ้าว สามใบร้อยหนึ่ง บางคนมาต่อสองใบร้อยก็ให้ต่อก็ให้นะครับสองใบร้อยอ่ะอ้าว นะครับใกล้แล้วนะครับผมจะดูกรรมการซิว่าจะเอาเมียไปลอยน้ำไหมเอออ้าวเชิญครับแวะมาเร็ว นะสุดท้ายแล้วจ้าสุดท้ายแล้วบุญใหญ่ๆนะจ๊ะ อ้าวเชิญครับเชิญคุณผู้ชายครับสี่สิบบาทหรือจะทอดผ้าป่าก็เชิญนะครับ ผ้าป่าก็ปักไม้เลยจ้า อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงสี่ทุ่มแล้วใกล้หมดแล้วนะอ่าเชิญครับ สามใบร้อยแหมไปหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ววันนี้เราไม่ต้องทำเรามา บูชาที่วัดนี่กรรมการลดราคาให้แล้ว นะครับบุญก็จะได้บุญใหญ่ๆด้วยไม่ใช่บุญเล็กๆนะครับเนี่ยนะเราเชิญคุณผู้หญิงครับรับอะไรดีหรือทอดผ้าป่าก็เชิญเลยนะครับอ่าอ่าสองคนตายายบอกว่าทอดผ้าป่าอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุคุณผู้หญิงสนใจกระทงสักใบไหมครับนะ เออเอาสักสามใบไหมลดราคาละร้อยหนึ่ง อ๋อมาสองคนอ่ะสักใบหนึ่งก็ได้นะไอ้ตัวเล็กของมีของเก่าแล้ว
ครับ
อ่าแลกเลยแลกเลย อ่าแลกหน่อย เออนี่พอมีบ้างไหมนะ พอมีนะ
ต้นไปลอยไป
ได้ได้เอาอีกอีกสิบบาทไม่มีทอนนะ อ่ะ ครับได้ อ่า อันนั้นอายอดตู้นะโอ้คุณผู้หญิงทำบุญอีกสิบบาทสาธุ
เนี่ยครับด้านหลังเป็นคลองนะครับ ด้านหลังจะเป็นคลองภาษีเจริญนะครับที่ลอยกระทังครับเนี่ย
สาธุ เอาเชิญคร บ เอาใกล้หมดแล้วนะครับ ใกล้หมดแล้วสามใบร้อยจ้าใครที่ยังไม่ได้ร้อยนะเอ่อจะสี่ทุ่มแล้วนะครับแวะกันเข้ามาก่อนเลย
ใครไปลอย เอ๊ะมีคนลง
ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับลอยกระทงเสร็จแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปอาบน้ำเดือนเพ็ญสิบสอง
แล้วให้เราใครเนี่ยไอ้ต้นเหรอ นี่เจ้าจะไปด้วยเหรอ
ไม่ให้ คืนนี้สิแหมเอ้ยชักเรือให้ไปสิแล้ว
สาธุก่อนใช่ป่ะ เอาพ่อสาธุเร็ว
แหม มุกเยอะเหลือเกินุนะครับนะ
สาธ ให้ลอยดีลอยกระทงสุขีสุขขังเนาะลอยกระทง
เออ นะครับคืนนี้เราไปอาบน้ำคืนเพ็ญเดือนสิบสองกันที่บ้านได้นะครับเอาทุกข์เอาโศกโรคภัยไข้เจ็บออกไป
ร่ำรวยรวย พูดเร็วๆนะ พูดเร็ว ร่างกายแข็งแรงปลอดภัย
อ่ะคุณผู้หญิงครับสามใบหนึ่งร้อยบาทอ่าตอนนี้ลดราคาแล้วถ้าใบเดียวสี่สิบบาท
ภาพแข็งแรงโลก
อ่ะมากันกี่คนครับเอาใบเดียวเนาะ
สิ่งที่
อ่าใบเดียวได้
สิ่งไม่ดีลอยออกไป
ครับใครที่ยังไม่มีกระทงด้านนี้เลยนะครับสามใบร้อย
เด้ อมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
สามใบร้อยเท่านั้น
ในลอยกระทงนี้เด้อปีนี้สาธุสาธุสาธุ
อ่าถ้าใบเดียวสี่สิบครับผม
อ่าต้น
ได้ใส่ตู้เลยครับนี่ใส่ตู้เลย
เฮ้ยไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไป
นะเอาใครยังไม่ได้ลอยกระทงใครจะลอยกระทงรอบสองได้เลยนะครับมากันหลายหลายคนเนี่ยรวมนะ
ต้นอ่ะ
เออเอาเออพูดน่าเกลียดหรือเปล่าว่าเอากิ๊กมาเนี่ยนะเดี๋ยวจะรุ่นวุ่นวายกันซะแล้วเอาเชิญครับใครใครมีแฟนเออก็มารวมกันได้ทั้งสามคนนะเพื่อนด้วยแฟนด้วยเราด้วยเนี่ยสามใบร้อยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดนี้นะจุดทูบไปเด้อ จุดให้หน่อยจุดหน่อย
ครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำบุญทอดพระป่าเชิญเลยครับ พระป่ายังคอยความเห็นใจเราอยู่นะเชิญครับขออนุญาตคุณผู้หญิงครับรับสักกี่ใบดีครับผม คุณผู้หญิงเอากี่ใบหนึ่งใบอ่ะสี่สิบบาทหยอดตู้เลยครับ เอาแรก
ต้นจุดให้ต้นจุดให้เด้อ
ก็ต้องต้องแบ่งห้าสิบสองใบนะคุณผู้หญิงนะ อ่าเชิญครับด้านนี้เลยครับสุดท้ายปลายแล้วนะกระทงมันจะหมดแล้วครับสามใบจ้าสามใบร้อย ต้องเอาไปห้าสิบสองใบนะครับคุณผู้หญิงนะ ครับ
นะครับด้านหลังจะเป็นที่ลอยกระทงนะครับผม
เออ ทำบุญไปอีกสิบบาทไม่เป็นไร
เป็นแม่ คลองภาษีเจริญนะครับ
นะ ร่วมกันอ่าใครยังไม่มีกระทงนะฮะเชิญเลยครับ
เสียบเสียบก็เสียบได้เวลาเสียบข้างเออ
สามใบร้อยจ้า นี่เราได้ไปลอยกระทงขอขมาลาอาลาโทษกับพระแม่คงคาเอาทุกข์เอาโศกเอาโรคเอาภัยออกจากตัวเรานะได้เป็นเจ้าภาพนี่นะครับ
เสียบลงปะเนี่ย นี่มามานี่มา จับไว้จับไว้จับกระทงไว้ แข็งเหรอ มันจะหักแล้วเนี่ย
จัดงานรอบ จัดงานเอ่อ
ไม่รู้เหรอเดี๋ยว
นะงานปิดทองลูกนิมิตนะครับ
ไม่รู้เห็นรู้ป่ะ
เอาสามใบร้อยเท่านั้นใครยังไม่ได้ลอยกระทงแวะมาเลยครับ
ไหน
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่เดินผ่านไปมาแล้วนะจ๊ะ
แข็ง
สามใบร้อยจ้าสามใบร้อ
นั่นเป็นที่อะไรเลย เดี๋ยวจะหักแล้วเนี่ย
ย
มากูรู้ว่าทำยังไงถือก่อน ขอเหรียญหน่อย
เออเหรียญจอดนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร จอดให้พ่อได้นี่หยอดลงได้
เดี๋ยวมึงมาโดนกูร้อน
เอาเชิญครับ
เฮ้ยติดมือแล้ว
แวะกันก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้มีกระทงอยากจะลอยกระทงด้านนี้เลยครับสามใบร้อย
หยอดแล้วลงไปเลยหยอดไป หยอดไปดิ เออฉลาดไหมกูไป
รวมๆกันมานะครับลอยกันได้เลยจะสามใบร้อยก่อนจะไปใกล้จะกลับ
ไปเองด้วยไปแล้วดูลูกนะเดี๋ยวมากูระบายก่อน
นะสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาแวะกันมาเลยนะจ้า
ไปพาเดี๋ยวลูกโมทนาเลย
หรือจะมาเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีร่วมกับทางวัดก็เชิญนะครับ
ขอน้องพาเก่งๆฉลาดอายุมั่นขวัญยืนให้พ่อแม่มีเงินมีทองเยอะๆ
เอาแวะแวะแวะเลยครับเฮงเฮงรวยรวยหมัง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 
ส่วนแม่ขออายุมั่นขวัญยืนครอบครัวปราศจากโรคมาเยือน
อ่ะเชิญครับหรือใครจะไปขอโชคขอลาภ
แล้วขอสิ่งไม่ดีขอ
นะฮะหลวงพ่อทันใจก็เชิญนะฮะ
มาพระแม่คงคาคุ้มครอง ให้น้องพอสเด็กชายประชาพูดเก่งๆเด็กหญิงคณิษฐาเป็นเด็กดี
ขอโชคขอลาภกลับไปพรุ่ง วันที่หนึ่งอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้ได้
และขอให้คนในครอบครัวทุกคนมีทองไหลมาเทมา
นะวันนี้เรามาทำบุญกับทางวัดหลักสาม
เงินใช้ไม่ขาดมืออายุมั่นขวัญยืนขอแต่ที่เด็กมาเยือนใครคิดแล้วขอให้ทำได้ขอคุ้มครอง
นะบุญเก่าบุญใหม่รวมกันแล้วครับมันอาจจะเป็นบุญ
และขอให้พ่อนี้เป็นสุข
ครั้งยิ่งใหญ่ของเรา
ถูกหวยมาที่ไหนได้ถูกแม่คงคาสาธุ
ซื้อลอตเตอรี่นะ จะอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งกลับบ้านก็เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่ต้องไป ต้องไปนะมันไปแล้ว มานี่ แต่เขามาแป๊บเดียวเองลอยกระทงแป๊บเดียวก็มาแล้ว เออ
เชิญครับแวะกันมาก่อนเลยนะครับสามใบจ้าสามใบร้อยนะใครยังไม่ได้ลอยกระทงก็เชิญครับ
เรามาลูกเรามา
กระทงใกล้จะหมดแล้วนะเหลือห้าสิบใบสุดท้ายแล้ว กระทงการกุศลมาได้เลย ใบละสี่สิบ
เชิญครับ
พี่น้อง
อ้าวขออนุญาตคุณผู้หญิงเลยครับนะ
ใบสุดท้าย
ยังไม่ได้ลอยกระทงนะฮะสามใบร้อยจ้า
อืม
สามใบร้อยเท่านั้น อ้าวไปเลยนะครับถ้าใบเดียวสี่สิบบาท ใครที่ยังไม่ได้ลอยนะรวมๆกันได้เลยครับ
โอ้เสียงเรือหางยาวครับไปแล้ว
เอาเชิญครับใครที่ยังไม่ได้ทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีร่วมกับทางวัดได้นะครับสามใบร้อยครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายกระทงตรงนี้สามใบร้อยนะจ๊ะ ครับอาจจะลอยกระทงนะฮะมากันหลายๆคนรวมให้ได้ร้อยนะสามใบร้อยครับ พ่อหนุ่มกี่ใบครับ ครับผมเลือกเอาเลยครับเลือกเอา เอาไป เออ ครับนั่นแหละสามใบเนี่ยร้อยหนึ่ง เออให้เลือกเอาจ้ะนะจะไปไหนก็ชี้เลยครับหยิบไปได้เลยจ้ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสองแสบ Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ